ฟังมาเป็นประสบการณ์ของคนรอบข้างได้หมดเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องผีด้วยนะเรื่องลี้ลับเรื่องไสยศาสตร์มนต์ดำได้หมดเลยอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง dark dark มืดมืดอย่างเงี้ยฮะมาเลยฮะฝากเรื่องของคุณมาได้เลยที่พี่บัตรผีหน้าหวานผีหน้าส้มนะครับตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ผมได้บอกไปรวมไปถึงทาง inbox นะครับของทางแฟนเพจของรายการด้วยพี่บัตรนี่จะคอยเข้าไปเช็คอยู่ตลอดอยู่แล้วเอาละครับตอนนี้เราติดต่อกันที่สายของคุณกิตได้เรียบร้อยมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นเรื่องต่อไปเลยครับสวัสดีครับคุณกิต
ครับสวัสดีครับพี่
ครับผมคุณกิตตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
เออแถวบ้านกล้วยไทรน้อยครับผม
อยู่แถวบางกรวยไทรน้อยนะนะฮะแล้วตอนนี้คุณกิตฟัง
ใช่ครับ
The Ghost Radio อยู่กับใคร
อ่าอยู่กับแฟนครับผม
ฟังอยู่กับแฟนสองคนฟังผ่านช่องทางไหนครับ
เออเว็บเลยโฮมเรดิโอครับพี่
อ๋อ homestationradio dot com
อ่าใช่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 
เป็นเว็บไซต์หลักเลยนะครับสัญญาณเสียงชัดเจนดีนะครับ
ครับ อ่าก็แจ่มดีครับผม
โอเคนะฮะมาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับต้องถามก่อนว่าประสบการณ์ที่คุณกิตจะมาพูดกันในวันนี้เนี่ยมาเล่ากันในวันนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองหรือเปล่า
ก็เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับผมแล้วก็น้องชายครับผม
กับเราด้วยกับน้องชายด้วย
ใช่ครับผม
เรื่องนี้เกิดขึ้นนานหรือยังครับ
เอ่อผมนั้นน่าจะประมาณมหนึ่งครับตอนนั้นอายุประมาณสิบสองสิบสามได้ครับ
ก็ประมาณสักน่าจะยี่สิบปี
ยี่สิบปีได้แล้วครับ
ยังจำเรื่องนี้ได้ดี
ฝังใจเลยครับเรื่องนี้
ฝังใจเลยใช่ไหมนะครับ <laughs> เห็นบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านพักข้าราชการที่หนึ่งที่อยู่ในย่านนนทบุรี
ใช่ครับติดกับวัด
เราจะไม่พูด เราจะไม่พูดถึงบ้านพักราชการนี้เนาะ
ครับครับ
นะฮะเอาเป็นว่าติดกับวัดกันแล้วกันเมื่อกี้พูดออกมาหน่อยหนึ่งละไม่เป็นไร เออนะฮะน่าสนใจครับเรื่องนี้เป็นยังไงคุณกิตเชิญเลยครับ
อ่าอ่า ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้นะครับก็มันเกิดมาก็อย่างที่เล่าให้ฟังก็ประมาณยี่สิบปีได้แล้วนะครับ
อืม
ก็ปกติเนี่ยเอ่อบ้านพักข้าราชการที่ผมพักอยู่เนี่ยจะเป็นลักษณะของ ติดติดกันติดติดกันไปนะครับแล้วก็มีสองชั้น
อืม อืม
ซึ่งชั้นบนเนี่ยจะเป็นเก็บของซะเป็นส่วนใหญ่ นะครับก็จะปิดไฟมืดตลอด ส่วนชั้นชั้นล่างเนี่ยก็จะเป็นชั้นที่
อืม
จะมีผมน้องชายและคุณพ่อนอนอยู่ข้างล่าง
ครับ
ซึ่งปกติแล้วข้าราชการเนี่ยก็จะมีการเข้าเวรกลางวันเข้าเวรกลางคืน
อืม
นะฮะซึ่งวันนั้นเนี่ยพ่อผมเนี่ยต้องเข้าเวรกลางคืน แล้วผมกับน้องชายเนี่ยก็จะต้องนอนกันอยู่ข้างล่างเนี่ยสองคน
อืม
อ่านะครับคราวนี้อ่า ผมก็ เข้านอนตามปกตินะครับแต่ว่าคืนนั้นเนี่ย เมื่อตอนปิดช่วงมาสัก สี่ห้าทุ่มเนี่ยอยู่ดีผมก็ตื่นขึ้นมา
ครับ
แต่ตอนต้องบอกว่าผมนอนเปิดไฟนะ
อืม
นะครับผมนอนเปิดไฟคราวนี้เนี่ยระหว่างตื่นขึ้นมามันก็เหมือนกับอาการคนแบบสะลึมสะลือฮะ
ครับ
ก็แต่หางตามันเหมือนกับ มีอะไรที่อยากอยากให้มองไปทางขวามือเรา
อืม
เราก็มองมาที่ขวามือตรงขวามือเนี่ยเป็นหน้าของ อ่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นชานพักที่จะเดินขึ้นไปชั้นสอง
ครับ
อ่า พอมองปุ๊บมันก็เห็นลักษณะเหมือนเป็นควันสีขาวๆอะครับ
อืม อืมอืมอืม
เป็นควันลักษณะของคนเป็นผู้ชายมองมั่นใจเป็นผู้ชายนะเพราะควันมันค่อนข้างที่จะแบบมันเป็นรูปเป็นร่างนิดนึง
ครับ ควันเป็นรูปเป็นร่างออกมาเป็นผู้ชายเลยอะฮะ
ออกไปควันแล้วถ้าพอพอเราพอเราเพ่งดีๆเรามั่นใจว่าอันเนี้ยผู้ชายแน่นอน
อ๋อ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 
คราวนี้พอเสร็จแล้วก็แต่ไอ้เงาไอ้ไอ้ควันนั้นมันอยู่เฉยๆก่อน
ครับ
คราวนี้ผมก็อ่าก็ตกใจว่า มันคืออะไรนะแต่ปกติต้องบอกว่าผมไม่ค่อยกลัวเรื่องนี้เท่าไหร่
อืม ครับ
อ่าคราวนี้พอเสร็จแล้วปุ๊บ ก็ ในใจก็หันไปมองน้องชายนิดนึงว่าเขาหลับอยู่หรือเปล่า
อืม
นะครับหันไปมองเสร็จปุ๊บเนี่ย อ่าเขาเป็นคนนอนตะแคงเหมือนกัน ซึ่งตะแคงไปทางวัน ที่ผมเห็นนี่แหละ
ครับ
อ่าคราวนี้เนี่ย พอมองอยู่สักพักหนึ่งนะครับก็เหมือนกับแต่ผมขยับตัวมาแล้วตอนนั้นก็คือแบบก็ตกใจอยู่แป๊บหนึ่ง
อืม
ก็ไอ้เงาเนี่ยมันก็ลักษณะเหมือนแบบเป็นคนแบบค่อยๆแบบ สไลด์ขึ้นไปข้างบน
อืม
มันก็คล้ายๆเหมือนกึ่งๆลอยอ่ะ
สสไลด์เหมือนกับมันมันเลื่อนมันเลื่อนขึ้นไป
แต่จะไม่เหมือนก้าวขาเหมือนคน ใช่มันค่อยๆลอยขึ้นไป
อ่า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 
คราวนี้พอเสร็จแล้วผมก็เฮ้ยมันมันแปลกๆแล้ว แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าเอ้ยเราเห็นมันมันมันชัวร์หรือเปล่าสิ่งที่เราเห็น
ครับ
ก็เลยอ่าสะกิดน้องชายแล้วถามว่า
อ่า
เฮ้ย หลับยัง
ครับ
เพราะปกติเนี่ยน้องผมจะเป็นคนที่นอนดึกเหมือนกัน
อืม
อ่าคราวนี้เนี่ยเขาก็ตอบมาแต่ตอนนี้เขายังไม่หันมาหาผมนะ
อืม
เขาบอกว่า ยังยัง แล้วสักพักเนี่ยเขาก็ค่อยหันหน้ามา
อืม
แต่ตอนหันหน้ามาเนี่ยผมก็แอบตกใจนิดนึงเพราะว่า
ครับ
เขาหันหน้ามาพร้อมกับแบบแววตาแบบแบบเหมือนกลัว
อืม
ผมมาคิดในใจว่ามันต้องเห็นเหมือนผมแน่เลย
ครับ
ผมก็เลยถามน้องกลับไปว่า มึงเห็นไหม น้องผมบอกว่าเห็นตั้งนานแล้ว
อืม
แต่ว่าไม่กล้าที่จะบอก
ครับ
เพราะว่าแบบเพราะว่ามันกลัวเพราะเขาก็กลัวเหมือนกัน
อืม
ตอนนี้ผมก็บอกงั้นเดี๋ยว นับหนึ่งสองสามแล้ววิ่งเลยนะ
ครับ
พอนับหนึ่งสองสามปุ๊บผมก็วิ่งออกไปอ่าข้างข้างนอกบ้านนะครับตอนนั้นก็น่าจะประมาณสี่ห้าทุ่มแล้วล่ะ
อืม อืม ครับ
แต่บริเวณแถวนั้นตอนกลางคืนมันจะเงียบมาก
อืม
อ่าแต่ผมก็ไปอยู่บ้านรุ่นพี่คนหนึ่งซึ่งเขาน่าจะอยู่ประมาณน่าจะประมาณม
อืม
สี่ม ห้าแหละ
อืม
เขาเขายังไม่นอนผมก็ไปนอนบ้านร้านเขาเนี่ย รอจนกระทั่งเช้าน่าจะเป็นวันวันเสาร์เนี่ยฮะ
อืม อืมอืม
คุณพ่อผมก็มา ซึ่งนั้นก็ก็ เล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังแต่เขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยว
อืม
ประมาณอีกสักสองเดือนเนี่ย จะต้องย้ายไปอยู่ที่เรือนจำอยู่ที่หนึ่ง
ครับ
แถวย่านลาดยาวแล้วกัน อ่า
อืม
คราวนี้เนี่ยอ่าพอผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเขาบอกว่าเขาก็เล่าให้ผมฟังตอนที่กำลังจะย้ายบ้านนะครับ
ครับ
ว่า พ่อผมก็เคยเจอเหตุการณ์แปลกๆเหมือนกัน
อืม
อารมณ์เหมือนแบบว่านอนอยู่อย่างที่ผมบอกว่าเรานอนชั้นหนึ่งใช่ไหมครับแต่เป็นลักษณะเหมือนแบบที่นอนญี่ปุ่นนะครับเอามาปูแล้วก็นอน
ครับ อืม อืม
อ่า
เหมือนเหมือนเป็นเบาะเหมือนเป็นเบาะ
แล้ว อ่าประมาณนั้น
อือฮึ
แล้วตอนกลางคืนเนี่ย คุณพ่อผมชอบอ่านหนังสือพิมพ์อะไรนะ บางกอกอะไรเงี้ย
ครับ
อ่า ตอนนี้พอเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็นอนหลับอยู่แล้วได้ยินเหมือนคนเดินผ่านหัวไป
อืมอืม
ไปทางห้องน้ำเขาก็เหมือนกับแบบว่า หลีแบบหลีตาดูเงี้ย ก็เห็นเป็นลักษณะของผู้ชายใส่ชุดเหมือนแบบ
อืม
อ่าเป็นชุดนักโทษนะครับพูดง่ายๆแล้วก็เดินหายเข้าไปในห้องน้ำ
อือฮึ
ซึ่งตอนนั้นแต่พ่อผมเนี่ยเป็นคนที่ก็กลัวเหมือนกันแต่เขาก็ไม่กล้าเล่าให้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 ลูกฟังเพราะว่ากลัวลูกจะกลัว
อืม ครับ
อ่าพอเสร็จแล้วเนี่ยผมก็บอกเอ้าพ่อแล้วเจอบ่อยไหม
อืม
บอกเขาเจออย่างเงี้ยประมาณครั้งสองครั้งแล้ว
ครับ
ครั้งสองครั้งแล้วแต่ว่าเอ่อเจอก่อนหน้านี้ตั้งแต่ผมยังเล็กๆอย่างเงี้ยฮะ อ่าและคราวนี้เขาก็เล่าเพิ่มเติมผมผมเคยคุยเรื่องนี้กับพ่ออีกทีตอนโตเขาก็เล่าให้ฟังว่าไอ้บ้านที่ที่อยู่เนี่ย อ่าอดีตมันเป็นบ้านของคนที่ทำหน้าที่ประหารนักโทษในเรือนจำมาก่อน
อื มเป็นเป็นเพชฌฆาตงี้เหรอ
ใช่ใช่มาก่อนซึ่งผมก็ไม่รู้หรอก
อ่า อ่าอ่า
อ่าแล้ว อย่างนั้นก็คือผมคิดว่าน่าจะเด็กมากพ่อก็คงคิดว่าไม่ไม่น่าจะเล่าให้ฟังมากกว่า
อืม
อ่านะครับแล้วคราวนี้ก็เลยอ้าวโห
ครับ
ผมมาทราบนี้ก็ก็ตอนโตมาทราบก็อย่างอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อืม
อืมครับ
อ๋อ
ก็โดยรวมมันจะประมาณประมาณเนี้ยครับพี่
ครับ เหมือนเป็นบ้านพักของ อ่าเพชฌฆาตแสดงว่าที่พักข้าราชการแห่งนี้ติดวัดอ๋อผมนึกออกละติดอ่าเรือนจำด้วยดิ
ใช่ครับ ใช่มันติดกันเลย
ใช่ไหมอ๋อโอเคโอเค
ติด ติดกันเลย
นึกออกละ
ตรงวัดกับเรือนจำเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดมีการประหารเนี่ยเรือนจำเนี่ยจะเอาศพออกทางประตูนี้แล้วต่อกับวัดตรงป่าช้าเลย
ประตูผีใช่ผมเคยไปตรงนั้นทีหนึ่งเขาจะเรียกว่าประตูผีประตูเล็กๆเป็นประตูเหล็ก
ใช่ใช่
นะฮะ
อ่าใช่
แล้วก็
ใช่ใช่เขาเรียกประตูแดงนะ
จะจะ อ่าประตูแดงใช่ใช่ใช่แล้วก็ตรงผ่านเข้ามาที่เมนเลย
อ่าอ่าใช่ตรงมันจะมีตรงมันจะมีป่าช้าตรงนั้นเลย
ใช่ไหม อ่ามีป่าช้าแล้วก็ข้ามมาที่เมนเลยผมสมัยก่อนเคยเคยไปดูทีหนึ่งคือสมัยก่อนต้องบอกว่าผมรู้จักกับอ่าเขาเรียกว่าเป็นสัปเหร่อ
ใช่
นะฮะ สัปเหร่อ
อ๋อตอน
ผู้ชายพี่ผู้ชาย
ตอนนี้น่าจะเสียไปแล้ว
เสียไปแล้วถูกต้องตอนนี้คือเป็นภรรยาเขารับหน้าที่แทน
อ่า
เป็นสัปเหร่อผู้หญิง
อ๋อครับใช่ อืม
อ่าพี่ผู้หญิงที่เป็นสัปเหร่อเนี่ยผมเคยไปคุยกับเขาแล้วก็เขาพาไปดูที่ประตูแดงตรงเนี้ย
อืม อ๋อ
งั้นผมนึกภาพออกแล้วเฮ้ยตรงนั้นผมไม่รู้เลยว่ามันมีบ้านพักด้วยนะ
ครับ อ่าถ้าเดินเดินเดินเลยเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นบ้านพักข้าราชการทั้งหมดแต่ก่อนจะเป็นบ้านอาคารเหมือนไม้สองชั้น
อืม
แล้วตรงกลางแต่ก่อนจะเป็นป้อมซึ่งไปเบิกปืนแต่ตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นน่าจะทุบทิ้งไปแล้ว
ครับ
อืมซึ่งตรงนั้นถ้าถ้าไปสังเกตดีๆเนี่ยมันจะมีป้อมที่ผู้คุมเขาอยู่เป็นป้อมป้อมป้อมอยู่ข้างบน
อืม
อ่าซึ่งป้อมตรงนั้นเนี่ยมันก็พ่อผมเคยเล่าให้ฟังว่า ผู้คุมที่ยืนเฝ้าขึ้นเวรตรงนั้นอ่ะ
อืม
เวลามองจากด้านบนมันจะเห็นมันจะเห็นไอ้ที่เก็บศพ
ครับครับ
ที่ติดอยู่กับที่ติดอยู่กับโบสถ์เลย
อ่าอ่ อืม
อ่าซึ่งมันจะมีต้นไผ่ขึ้นรอบๆบางคนบางคนที่แบบใหม่ๆมาก็จะรู้สึกกลัวหน่อยเพราะว่าบางทีมันสีกันเงี้ยอีกแอดอีกแอดก็จะก็จะกลัวก็จะหันหน้าไปทางอื่นแหละ
อืม อืม
อ่าซึ่งมันจะเป็นถ้าเด็กอ่าไม่ใช่เด็กสิถ้าเกิดผู้คุมใหม่ๆมาจะไม่ค่อยไปกล้าขึ้นป้อมนั้นเท่าไหร่
อืม ครับครับ
แต่แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยความน่ากลัวมาลดลดลดน้อยลงไปเยอะ เพราะว่า ตรงแต่ก่อนเป็นสนามหญ้าใช่ไหมครับตอนนี้ไม่เป็นปูนหมดแล้ว
อืม อืม
ใช่แต่แต่ก่อนก็แต่ก่อนมันจะน่ากลัวกว่านี้หน่อยแต่เดี๋ยวนี้ไม่น่าจะมีอะไรละ
ครับครับ
อืม
ความน่ากลัวอาจจะลดน้อยลงเรื่องเนื่องด้วยเครื่องของความเจริญที่ที่ที่มันเข้าไปมากขึ้น
ครับ
เออสมัยก่อนมันอาจจะน่ากลัวจริง
ใช่ใช่
นะฮะแล้วก็ประตูแดงตรงนั้นเดี๋ยวผมถามนิดนึงเป็นข้อมูลเพิ่มเติมคือเอาเฉพาะนักโทษที่ถูกประหารออกมาหรือนักโทษที่เสียชีวิตทุกกรณีจะต้องเอาออกที่ประตูนี้อย่างเดียวป่ะ พอทราบไหม
อืมถ้าเกิด อันนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่า ตายตายตายโดยธรรมชาติหรือเป็นโรคตายจะออกทางนั้นหรือเปล่านะครับแต่เท่าที่ทราบเนี่ยถ้าเป็นถ้าที่พ่อเลยบอกว่าถ้าเป็นนักโทษที่เป็นนักโทษประหารเนี่ยจะออกประตูประตูนั้นมันมีอยู่ทีนึง
อืมอืม
อ่าเป็นนักโทษเขาเรียกว่ามือปืนร้อยศพอะไรสักอย่างที่ชลบุรีที่โดนยิงประหารที่ที่ในเรือนจำอ่ะ
อ่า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  ครับครับ
เขาก็จะออกทางด้านนั้นเหมือนกัน
อื
แต่โลงจะเล็กกว่าปกติหน่อย
ม อ้าวทำไมอ่ะ
จะเป็นโลงที่แบบ พอดีตัวเลยคือถ้าเกิดพี่ที่จะเห็นเห็นโลงเนี้ยจะรู้สึกแปลกใจว่าทำไมโลงมันเล็กกว่าปกติ
คือจะพอดีตัวแนบแนบแนบกับตัวเลยอย่างนี้เหรอ
อ่า แล้ว ใช่ใช่มันมันเล็กอ่ะ มันเล็กมากเลยแล้วออกออกมาจากตรงไอ้ตรง
อ๋อ
ประตูนะครับก็มีญาติมารอเต็มเลย
อืม
พอเสร็จแล้วปุ๊บก็เอาเข้าไอ้ซองซองที่เป็นซองเก็บศพอะครับ
ครับ
ซองเก็บศพแล้วก็โบกปูนไอ้ตรงข้างหน้า
อืม
อืมข้างหน้า ซึ่งมือก็บอกว่ามือประหารที่ที่เป็นมือประหารที่เคยออกทีวีดังๆนะ
อ่าใช่ใช่เป็นเพชฌฆาตคนสุดท้าย
ที่คนนี้ ที่ ที่คนนี้ที่เขาเสียไปแล้ว
อ่า
อ่าก็ก็รู้จักกับพ่อผมเหมือนกัน
เหรอ
ก็เคยเล่าเรื่องอันนี้อย่างเงี้ยแบบเนี้ยให้ฟังอยู่ว่าเขาไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่หรอกแต่มันนึกว่าเป็นหน้าที่
อืม อืมอืมอืม เออเออแปลกใจเหมือนกันว่าทำไมถึงต้องทำโลงที่ที่ที่พอดีกับตัว
ผมก็ยังงงเหมือนกันใช่
ปกติโลงเนี่ยเวลาเวลาใส่ศพเขาจะเหลือเหลือข้างไว้หน่อยนึง
ที่ข้างใน ใช่
เหลือข้างหน้าข้างบนไว้หน่อยนึง
แต่นี่มันแปลกว่า อ่าใช่
อืม
มันมันเหมือนกับมันเหมือนกับฟิตพอดีอ่ะ
อืม
อ่าผมก็ไม่แน่ใจหรือว่าอาจจะลงไม่มี <laughs> ไม่แน่ใจ แต่ข้างในจริงๆก็มีเรื่องแปลกๆเยอะนะครับเดี๋ยววันหลังผมอาจจะเล่าให้ฟังเพราะว่า
ครับ
พ่อผมเคยเล่าให้ฟังกรณีที่นักโทษ อาจจะอ่ามีเหตุ อาจพูดง่ายทะเลาะวิวาทกันแล้วโดนพูดง่ายทางการตายเลยในเรือนจำอย่างเงี้ย
อืม อ่าอ่าอ่า
ก็มีเหมือนกันแล้วผู้คุมก็ นอนนอนอยู่ในห้องพักผู้คุมอย่างเงี้ยครับ
เล่าเลยดิเล่าเลยอยากฟังอยากฟัง
แล้วก็เห็นแบบ
เล่าเลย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 อยากฟังมีเวลาไหมอ่ะ
แปลกๆอ๋อ
ได้ไหมอ่ะ
ก็ก็ได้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 
สะดวกไหมอ่าอยากฟังอยากฟังอืมอืม
คือ อารมณ์ประมาณว่าเอ่อนักโทษคนนี้เขาเพิ่งเสีย
ครับ
เพิ่งเสียไปแล้วคราวนี้เอ่อ ก็มีผู้คุมนะครับเข้ามาใหม่
อืม
แล้วคุณพ่อมาเล่าฟังว่าอ่า ปกติเนี่ยเขาก็จะมีการเดินตรวจเดินยามกันนะครับแล้วก็มีกระบงกระบองมีอะไรก็ว่ากันไป
อืม
คนนี้เนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงมันแบบ มันมีคนเดินตาม
ครับ
มีคนเดินตามลูกคนนี้ก็หันไปมองหันไปมองปุ๊บก็เหมือนกับเป็น เงาแวบเข้าไป
อืม
แล้วก็ไปไอ้ตรงบริเวณที่เขาตายอ่ะ
ครับ
อ่าแล้วก็ได้พอสักพักพอเด็กก็ไม่สนใจอะไรก็เดินอีกก็ได้ยินเสียงแบบนี้อีก
อืม
เหมือนคนเดินกวดอ่ะปุ๊บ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 เดินกวดหลังมา
ครับ
นะครับเขาก็บอกเขาก็เหมือนกับคดีสู้เสือแล้วก็พูด พูดออกมาว่า ใครวะ
อืม
ใครวะออกมาแล้วใครวะอะไรเงี้ย แล้วคราวนี้เสียงก็เงียบไป พอถึงช่วงเวลาประมาณผมไม่แน่ใจว่าสองยามหรือสักอย่างเขาก็ต้องมาอีก
ครับ
เจอเหมือนเดิมเลย
อืม
แต่แต่คราวนี้เนี่ยเสียงเนี่ยใกล้ไล่มาไล่มาแบบติดๆกันเลยแต่คราวนี้เขาไม่กล้าหันมามองฮะ
ครับ
วิ่งเข้าเรือนนอนเลย
อืม
เราตอนเช้าอ่าก็ก็ไปถามรุ่นพี่เขาเขาก็บอกว่าเนี่ย มันมีนักโทษคนหนึ่งก็คือ
ครับ
อ่าเขา อ่าพูดง่ายๆว่าเขามีปัญหากันครับเพราะข้างในต้อง
อืม
เพราะข้างในต้องบอกว่ามันมีบางอย่างที่ผมเล่าไม่ได้
ครับ
อ่าเล่าไม่ได้ซึ่งมันเป็นที่ก็รู้กันอยู่ข้างใน
อืมอืมอืม
แต่ว่ามันก็มีว่าเออ เหมือนกับทะเลาะวิวาทกันแล้วก็จำหน่ายออกมาว่าตายด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ก็มันมีอย่างเงี้ยเยอะอยู่แต่เท่าที่ทราบก็คือ
อืม
เอ่อคนที่ยังไม่พ้นโทษเนี่ย ยังไม่พ้นโทษเนี่ยยังไงก็ก็ต้องอยู่ตรงนั้นจนกว่าจะถึง
ครับ
หมดโทษการตามอาญาแผ่นดิน
อืมมาใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
ถึงจะสามารถ
ถูกต้องคือ
ถึงจะสามารถที่จะออกมาได้
อืม คือถ้าถูกตัดสินแล้วนะครับอย่างเช่นเขาตัดสินว่าถูกอ่าจำคุกอ่าห้าสิบปีแต่ถ้าเกิดว่าไปเสียชีวิตนะครับก่อนห้าสิบปีคำว่าเป็นอาญาแผ่นดินที่มีการประกาศโทษไว้เนี่ยยังไม่หมดเหมือนกับวิญญาณจะต้องอยู่ในนั้นเนี่ยไปจนกว่าจะครบห้าสิบปีอันนี้คือผมก็ได้ยินมาประมาณนี้เหมือนกัน
ใช่ ครับ อืม ใช่ใช่ เคยได้ยินมาอย่างนั้นเหมือนกันใช่
อ่าถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
แล้วข้างในก็จะมีศาลแบบ อ่าคุมอยู่ข้างในอีกทีเนี่ย
อืม
บางที่ก็เรียกว่าศาลเจ้าพ่อเจ็ดตะกุบอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม ครับ
อืม
โอ้นะฮะก็เป็นก็อย่างที่บอกว่าเป็นสถานที่ที่เอาจริงๆนะคือเป็นสถานที่ที่ไม่ควรเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปทำอะไรที่มันผิด
ก็ จะประมาณนี้ครับพี่
กฎหมายนะครับผิด จรรยาบรรณหรือว่าผิดอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในนั้นคือมันไม่ใช่ที่ที่สะดวกสบายอย่างแน่นอนผมว่าหลายคนรู้กัน รู้กันดีอยู่แล้วนะฮะ เออถูกจำกัดทุกสิ่งทุกอย่างแน่นอนว่านอกจากถูกจำกัดแล้วเนี่ยยังมีคนที่อยู่ในนั้นที่โอ้
อ่าใช่ครับ
แต่ละคน
มากมายหลากหลาย
โอ้ไม่ใช่ธรรมดาอยู่ข้างในอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าทำมาหากินสุจริตนะครับทำอะไรที่มันไม่ผิดกฎหมายเนี่ยดีที่สุดแล้ว
อ่าใช่ครับ
โอ้นะครับ โอ้อ้าวอ้าวได้ฮะนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณกิตนะ
ครับ
ยังไงขอบคุณมากๆนะครับที่มาพูดคุยกันในรายการนะครับ
ได้ครับแล้วก็
ขอบคุณมาก
ผมผมก็บอกดีใจมากนะที่พี่จะกลับมาจัดรายการอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ขอบคุณเช่นเดียวกันฮะ
เพราะว่าผมก็เคยเจอตัวจริงพี่อยู่ครั้งหนึ่งตอนไปดูหนังฟรีที่อ่าเซ็นทรัลไอตรงเอพานานะครับพี่
อ๋อโอเคโอเคโอเคนะเคยเจอกันครั้งหนึ่งแล้วเราได้ทักกันไหม
ก็ทักอยู่ครับตอนที่อาจจะยังยังจำจำผมไม่ได้แต่ผมจำได้เดินอยู่ที่พิงอยู่ตรงยืนรอตรงทางเข้าอะ
อืมได้ได้ถ้าเกิดเจอกันครั้งหน้าจำกันได้ฝากทักกันด้วยนะ
ใช่ Paranormal Activity อะไรสักอย่างนะครับถ้าจำไม่ผิด
อ่าน่าน่าจะใช่น่าจะใช่ตอนนู้นเลยนานละ นะครับ
ได้ครับพี่ครับผม
อ่าได้ฮะคุณกิตยังไงขอบคุณมากๆนะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
นั่นคืออีกหนึ่งสายที่เราได้ พูดคุยกันไป